ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ F C แล้วก็ ท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ ทั้งช่องของแอดทวี ศรีมูลก็ได้มา อัปโหลด เกี่ยวกับ ไมค์นะครับ ได้ไมค์มาใหม่นะครับ ก็ นำเสียงเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับ อาชีพเผาถ่านนะครับ อยากจะบอก F C ว่าตั้งแต่ แอด ยึดอาชีพเผาถ่านมานะครับ ก็ประมาณบ่ถึงปีนะครับ ก็รู้สึกว่า มันมีสิ่งเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เพราะว่าอาจสิเป็นประโยชน์กับ F C หรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ ทุกมื้อนี้ แอดมีความ สบายใจนะครับ แล้วก็ภูมิใจนะครับกับอาชีพนี้นะครับ เพราะว่าหยังติ แต่ก่อน แอดมีอาชีพค้าขายนะครับ ตามตลาดนัดต่างๆนะครับ การค้าขายก็ยังว่าล่ะทุกมื้อนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ หลายอย่างนะครับ แล้วอีกอย่างสภาพจิตใจการค้าขายนี่มันต่างกันกับการค้าขายถ่านนะครับ การค้าขายแต่ก่อนนี่มีความสภาพ จิตใจกดดันมากเลยนะครับ เพราะว่าเราไปซื้อของเขามาขายแล้วก็มา ผลิตมาจำหน่ายนะครับ เราก็ คิดไปต่างๆนานาเกี่ยวกับกำไรแหน่แล้วก็ ผลเสียแหน่หลายอย่างผลเสียก็คือ ของเสียแหน่ หมดอายุแหน่นะครับ แล้วก็ เราสิขายได้บ่จั่งซี้นะครับ แล้วอีกอย่างก็ ค่าเช่านะครับ หลายอย่างแล้วก็ ระยะวิกฤตเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็เลยมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง การ เผาถ่านให้ฟังนะครับ ว่ามันมีประโยชน์นะครับ เพราะว่า แอดก็เคย ประสบมานะครับ ก็คือจั่งซี้นะครับ อาชีพเผาถ่านน่ะเป็นอาชีพที่ว่าอิสระนะครับ ภายใต้สภาพจิตใจที่ดีมากเลยนะครับ ภารกิจประจำวันของแอดบ่มีหยังยากนะครับ ง่ายๆนะครับ ตอนเย็นมา ก็ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวนอนแล้วก็เบิ่งโทรศัพท์ นิดหน่อยนะครับเบิ่งเพื่อนเบิ่งช่องต่างๆนะครับแล้วก็ คอมเมนต์ตอบ เอฟ ซี นะครับ ให้เวลาตอนเย็นช่วงนี้นะครับ แล้วก็ เข้านอนนะครับ ก่อนเข้านอนก็ แอดก็สิได้ทำการบ้านนะครับเกี่ยวกับ งาน YouTube ของแอดก็คือ จด รายละเอียดต่างๆว่ามื้ออื่นเราสิลงคลิปหยังแหน่จั่งซี้นะครับ เราวางแผนว่าเฮ็ดหยังแหน่ มื้ออื่นเฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้นะครับ แล้วก็นอนนะครับ แอดก็นอนเร็วนะครับ นอนประมาณทุ่มสองทุ่มสามทุ่มจั่งซี้นอนนะครับแล้วแต่งานนะครับ หลังจากนั้นตื่นเช้ามาแอดตื่นตีสี่นะครับ ตีสี่นะครับ อาบน้ำอาบท่าเข้าห้องนงห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่งตัว พร้อมเฮ็ดงานนะครับ กินข้าวเรียบร้อยนะครับ ประมาณหกโมงนะครับก็เฮ็ดงานนะครับ นี่อย่างเช่นมื้อนี้ก็มาเฮ็ดงานนะครับหกโมงนะครับก็มาจุดเตานะครับ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี เข้าใจนะครับว่าเอองานเผาถ่านเป็นงานที่ว่าน่าสัมผัสนะครับแล้วก็ เป็นอาชีพที่ว่าแอดคิดว่าเลือก เป็นบั้นปลายชีวิต แต่สำหรับอนาคตนั้น แอดก็บ่รู้นะครับว่ามันสิเป็นแบบใดแต่ว่า ทุกมื้อนี้อยู่กับการเผาถ่านดีที่สุดแอดเฮ็ดงานตั้งแต่หกโมงนะครับ เฮ็ดยาวเลยนะครับ ยาวบ่ได้หยุดบ่ได้เฮ็ดงานเยอะแยะครับงานเผาถ่านบ่บ่บ่มีได้หยุดนะครับเป็นงาน คล้ายๆว่า มีมาเรื่อยนะครับจนแทบที่ว่าคล้ายๆกับว่าบ่มีเวลานะครับแต่ว่าเป็นงานที่ว่า งานส่วนตัวเรามีความสุขนะครับ นะครับ บ่ถึงกับว่า ไผสิมาเร่งอิหยังเราแบบนี้บ่แม่นนะครับแต่ว่าเราเร่งตัวเราเองว่าเออถ้าเราบ่เฮ็ดมันบ่แล้วถ้าเราบ่เฮ็ด มันบ่สะอาดสะอ้านมันบ่เรียบร้อยมันรกมันหยังจั่งซี้นะครับ ขนาดแอดเฮ็ดบ่หยุดบ่เซายังรกแบบนี้นะครับ แต่ก็เป็นไปตามสภาพนะครับ ก็ ขอให้ เอฟ ซี คิดเบิ่งว่าสมควรเฮ็ดบ่แล้วก็อายุของแอดก็หลายนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับ สมควร ดีมากๆเลยนะครับสำหรับงานเผาถ่านแอดให้จั่งซี้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ